สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชาญชัย ติขาปัญโยนะครับ จิตแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาครับ วันนี้ที่เราจะมาคุยกันเราจะมาคุยกันในเรื่องของโรคเครียดจากภัยอันตรายร้ายแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงคราม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฆาตกรรมนะครับ การทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง การทำร้ายร่างกายหมู่อย่างที่เป็นข่าวกันมา เมื่อเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะตึงเครียดเกิดขึ้น คนที่มีความเสี่ยงของกลุ่มนี้จะได้แก่กลุ่มคนที่สูญเสีย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียญาติสนิทมิตรสหายอะไรต่างๆ กับคนที่ต้องสูญเสีย การทำมาหากินไป จากเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับ อีกกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่คนที่เขามีปัญหาการปรับตัวไม่ดีปัญหาทางจิตเวชอยู่แล้ว พวกนี้ถึงจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มสูญเสีย เขาก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองนั้นเกิดอาการวิตกกังวลได้ แค่ดูข่าวแค่สัมผัสข่าวเสพข่าวขึ้นมา ก็จะเกิดความเครียดได้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นนั่นคือกลุ่มกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยง รวมถึงนักข่าวด้วยนะครับ จริงนักข่าวที่ไปทำข่าวโดยละเอียดนะกลุ่มนี้เขาก็จะเสี่ยงไปที่จะเกิดอาการพวกนี้ตามมาก็ได้ อาการคนกลุ่มนี้นั้นเริ่มระยะแรกเลยในเดือนแรกเนี่ย ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์จนถึงประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ย เป็นทุกคนนะครับ จะมีเครียดวิตกกังวลหวาดกลัว อาจจะนอนไม่หลับ อาจจะตกใจง่าย แต่ถ้าเป็นคนที่ปรับตัวดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก มักจะหายได้ภายในเดือนหนึ่ง แต่จะมีกลุ่มหนึ่งครับที่เรียกว่า Post Traumatic Stress Disorder ptsd หรือโรคเครียดจาก ภายหลังเจอภาวะพยันตรายต่างๆร้ายแรง พวกนี้คือมีอาการต่อเนื่องมาแล้วไม่หายไป อยู่จนถึงเกินสามเดือนหกเดือนไปแล้ว ก็ยังมีอาการอยู่ภายในเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงฮันนีมูนพีเรียดเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคนที่ประสบเคราะห์กรรมต่างๆเยอะแยะไปหมด ช่วงนั้นน่ะ เขาจะได้รับการดูแลอย่างดี แต่หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดคนที่ยังปรับตัวไม่ได้ยังมีปัญหาอยู่ คนกลุ่มนี้จะเริ่มป่วยและเริ่มมีอาการ อาการอย่างแรกเลย จะมีผวา มี เหตุการณ์ซ้ำๆรู้สึกว่าเหมือนจะเจอเหตุการณ์ซ้ำๆเกิดขึ้น ถ้าคนเจอแบบนี้เรื่อยๆ จะเริ่มไม่กล้าไปไหน หลีกเลี่ยงที่จะไปในสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่เป็นเชิงสัญลักษณ์ที่คล้ายกับที่ตัวเองเคยเจอมา อีกอันหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่มีอาการละ อาการก็คือว่าเริ่มมีอาการเครียดวิตกกังวล เบื่อหน่ายท้อแท้ มีซึมเศร้า บางคนก็หันไปใช้ เหล้า หันไปใช้ยาเสพติด เพื่อบรรเทาอาการเครียดต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งจะมีประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมีโรคซึมเศร้าตามมาได้ในกลุ่มแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเจอกลุ่มนี้เนี่ยสิ่งที่จะช่วยเขาได้นะครับสำหรับคนทั่วๆไปรับฟัง ให้เขาสามารถจะพูดคุยกับเราได้ นะครับก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้แต่ไม่จำเป็นต้องไปพูดเรื่องหรือฟื้นเรื่องเดิมๆขึ้นมานะครับแต่ให้เขาสามารถเล่าให้ฟังได้ให้เราพูดคุยกับเราได้สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือว่าไปบอกเขาว่ามันไม่มีอะไรหรอกเพราะเราไม่เหมือนเขาเราเราไม่ได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นเราจะไม่เหมือนเขาฉะนั้นไปพูดอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเข้าไปช่วยดูแลถ้าเรารู้สึกว่าเราช่วยเหลือเขาเต็มที่แล้วรับฟังเขาแล้วคอยเสนอความช่วยเหลือต่างๆแล้วยังไม่ดีขึ้นจะต้องมาโรงพยาบาลมาหาแพทย์มาพบจิตแพทย์เพื่อให้คำปรึกษา ซึ่งกลุ่มการให้คำปรึกษาการรักษานั้นก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันก็เป็นการพูดคุยให้ผ่อนคลายความรู้สึกหรือเป็นการทำจิตบำบัด นะครับหรือทำพฤติกรรมบำบัดจะต้องค่อยๆให้คนไข้นั้นเผชิญกับสถานการณ์ที่ตัวเองหวาดกลัวแล้วก็เสริมความมั่นใจเขาทีละน้อยทีละน้อยนั่นคือพฤติกรรมบำบัดที่เกิดขึ้นหรือใช้ยาถ้าเกิดมีอาการซึมเศร้า ซึ่งการรักษาจะยาวนานหรือไม่นั้นอยู่ที่การวินิจฉัยว่าเป็นอย่างไรบ้างถ้าเป็นเรื่องซึมเศร้าก็คงต้องรักษากันนานนะครับอาจจะเป็นเป็นเดือนหลายเดือนหรือหกเดือนปีหนึ่งแล้วแต่แต่ถ้าเกิดเป็นเครียดวิตกกังวลอาจจะเป็นใช้ใช้จิตบำบัดร่วมกับใช้ยาเครียดคลายกังวลก็จะช่วยแก้ปัญหาเข้าไปได้ บางรายถ้าเกิดสามารถทำพฤติกรรมบำบัดได้ดีก็สามารถจะกลับไปสู่ชีวิตปกติได้นั่นก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่จัดการกับเรื่องของโรคเครียดจากเกิดพยานอันตรายหรือ PTSD ครับ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล